ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอน-หมิ่น Channel
บริเวณนี้เป็นทางเข้านะครับ ส่วนบ่อลูกที่2ที่มองเห็นข้างหน้านั่นคือหมอน-หมิ่นมาครั้งที่แล้วนะครับ
ปลาเล็กเข้ามานะครับเพราะว่าสังเกตเห็นว่าการทุ่นเนี่ย เขาจะมีอาการกระตุกเบาๆนะครับกระตุกเบาๆก็เดาว่าน่าจะเป็นปลาเล็กนะเขามาดึงเสร็จตะกั่วเราหนักนะครับเขาดึงไม่ไหวเขาก็ทิ้งนะเขาก็ทิ้งเหยื่อ ถ้าเป็นปลาใหญ่เนี่ย เราก็รอเขากินนะครับกินแล้วลากไปเลยนะหรือว่ายกพอกินยกเดินทุ่นถอนนะครับเราก็ มีโอกาสที่จะได้ตัวเขานะครับแต่ถ้าเกิดเขามากินเช็คๆแล้ว หนักตะกั่วก็ทิ้งก็ต้องปล่อยเขาครับเดี๋ยวเขาก็จะวนเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้หมอน-หมิ่น เปลี่ยนตกลอยลายกลางน้ำลูดขึ้นมาค่อนๆผิวน้ำเนี่ยคือไม่มีอาการเลยนะครับ 4-5 ไม้ไม่มีอาการเลยนะครับ ก็เลยจะไปกลางน้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ลายยกคืบหนึ่งเนี่ยก็เราเห็นอาการพอให้ได้เห็นอาการนะครับ ตอนนี้เราโดนแล้วนะครับโดนน่าจะโดนปลาใหญ่นะเขากินลายกลางน้ำนะครับกินลายกลางน้ำ กินลายกลางน้ำนะครับนะ กินลายกลางน้ำนะตัวสวยเลยนะครับตัวสวยเลยนะครับ เป็นลายกลางน้ำนะครับนะลายกลางน้ำนะครับแต่ว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้อง อิงหลักเกณฑ์นะครับที่ถูกต้อง จากความเข้าใจนะครับต้องพยายามศึกษานะเพราะว่าการตกเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับว่า อาจจะเป็นความบังเอิญไหมนะครับเราต้องดูว่าเราจะมีโอกาสได้ตัวอีกไหม
ประมาณ6ขีดครึ่งนะครับ6ขีดครึ่ง ก็ถือว่าไซส์สวยนะครับ ประมาณ4 ขีดนะครับไซส์นี้กำลังสวยเลยนะครับอ้วน อ้วนมากนะครับดูหลังนะครับดูท้อง นะครับ ก็ เข้ามากินเย็นๆนะครับเข้ามากินเย็นค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ6 ขีดครึ่งนะครับ6 ขีดครึ่ง ก็ถือว่าไซส์สวยนะครับ ประมาณ4 ขีดนะครับไซส์นี้กำลังสวยเลยนะครับอ้วน อ้วนมากนะครับดูหลังนะครับดูท้อง นะครับ ก็ เข้ามากินเย็นๆนะครับเข้ามากินเย็นค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับพวงเขาก็จะไม่ติดนะครับไม่ติด เนี่ยเราก็จะพอรู้ไซส์นะครับที่ดึงเบ็ดเรานะพอเอาเขาขึ้นแล้วเนี่ย ปลาใหญ่ก็อาจจะเข้ามาก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มตกหนักแล้วนะครับหนาเม็ดแล้วนะครับ